วิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์แตกต่างกันอย่างไร มีน้องถามมาว่าการวิจัย นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นั้นมันมีความเหมือนหรือต่างกันยังไง เพราะว่าบางครั้งก็ใช้ไปปนกันบ้างอะไรกันบ้าง คลิปนี้พี่จะมาพูดสั้นๆนะคะ ง่ายๆ ให้ทุกคนพอเข้าใจว่าความแตกต่างของสามคำนี้มีอะไรบ้าง คำว่าวิจัย ถ้าน้องๆกลับไปเปิดคลิปเก่าๆที่พี่เคยทำนะคะ ได้อธิบายไม่หมดแล้วว่าการวิจัยคืออะไร ในคลิปนี้ก็จะพูดสั้นๆว่าการวิจัยก็คือว่าการแสวงหาคำตอบ แสวงหาคำตอบด้วยวิธีการที่น่าเชื่อถือ ก็คือว่าเราอยากรู้อะไร แสวงหาคำตอบก็คือเราต้องมีคำถามถูกไหมคะ มีสิ่งที่เราอยากรู้ เราอยากรู้อะไร เราอยากได้คำตอบอะไร เราก็ไปแสวงหาคำตอบ แต่แสวงหาเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องแสวงหาคำตอบด้วยวิธีการที่น่าเชื่อถือ เพราะถ้าเป็นวิธีการที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นงานวิจัยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครจะทำวิจัยก็คือต้องตั้งคำถาม ตั้งวัตถุประสงค์ ออกแบบวิธีการหาคำตอบนั้นๆ ซึ่งสิ่งที่ออกมาก็คือคำตอบถูกไหมคะคำตอบก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะคะคำตอบก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็น ความรู้ อาจจะเป็นวิธีการใหม่ๆ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรืออะไรก็ได้ที่เป็นคำตอบนะคะ นี่คือการวิจัย ทีนี้มาดูว่านวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมหรือที่เราเรียกว่า innovation นะคะ นวัตกรรมนี้หลายคนก็ยังยังสับสน ว่า เอ๊ะ อันนี้เราทำเนี่ยเราเรียกนวัตกรรมไหม ในความเห็นของพี่นะ จะเล่าให้ฟังว่าคำว่านวัตกรรมนั้น มันคือการที่เรานั้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมา แล้วมันเกิดประโยชน์ค่ะ เกิดประโยชน์นำไปใช้ได้จริง นี่คือคำว่านวัตกรรม ทีนี้มันก็มีอยู่สองคำด้วยกันก็คือว่า สิ่งใหม่กับประโยชน์ สิ่งใหม่นั้นไม่จำเป็นนะคะว่านวัตกรรมคือสิ่งใหม่ที่ เป็นสิ่งแรกในโลกไม่ใช่นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นมาในสถานที่ทำงาน คิดค้นขึ้นมาในวงการ คิดค้นขึ้นมาใน ในใน ชุมชนในจังหวัดหรือในบริบทของเราได้นะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสิ่งแรกสิ่งเดียวในโลก ต้องไม่มีใครคิดมาก่อนแล้วเราเป็นคนคิดถ้าอย่างนั้นยากนะคะ ยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็คิดค้นอะไรกันขึ้นทุกวันทุกนาทีด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างนวัตกรรมนะคะ เอาเป็นว่าในบริบทของเราในสถานที่ทำงานของเราในโรงเรียนของเราในจังหวัดของเราหรือในในในสาขาของเรานั้น ถ้าเราสามารถคิด สิ่งนี้ขึ้นมานะคะ เป็นการแก้ปัญหาเป็นการ สร้างมูลค่าต่างๆอาจจะเป็นในเชิงวิธีการก็คือว่าเป็นเรื่องของกระบวนการวิธีการคือจับต้องไม่ได้แต่เป็นวิธีการเช่น เอ่อ เป็นวิธีการที่จะทำให้ผลผลิตได้ได้มากขึ้นลดค่าใช้จ่ายลดความเสียหายลด ต้นทุนต่างๆเป็นวิธีการนะคะเป็นวิธีการ ก็ก็มันจับต้องไม่ได้เนาะและอีกอันนึงคือเป็นแบบจับต้องได้นวัตกรรมบางอย่างก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้นะอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเครื่องนะคะเช่นเอ่อเครื่องเก็บความเย็น เป็นเครื่องนู่นนี่นั่นคือจับต้องได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจับต้องได้ แต่มีอีกคำหนึ่งที่พี่บอกเมื่อกี้คือคำว่าประโยชน์ นวัตกรรม เป็นสิ่งใหม่นะคะแต่สิ่งนั้นต้องมีประโยชน์ด้วย ถ้าเราสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะสร้างใหม่ๆขึ้นมาเอ่อไม่เคยมีก็จริงนะคะสร้างมาเถอะนะเป็นเครื่องนู่นเครื่องนี่แต่ไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ไปขายก็ไม่ได้ไปอะไรก็ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็คือเป็นใหม่ๆเฉยๆนะคะตื่นเต้นว่าเออใหม่แต่ไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ลดต้นทุนไม่ได้เพิ่มมูลค่าไม่ได้ สร้างประโยชน์ขึ้นกับสังคมแบบนี้ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์เฉยๆนะคะทีนี้ สิ่งประดิษฐ์อ่ะพูดถึงสิ่งประดิษฐ์นะคะก็คืออย่างที่พูดเมื่อกี้แต่ต่างจากนวัตกรรมก็คือว่า สิ่งประดิษฐ์นั้นจะเป็นรูปธรรมค่ะคำว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นคือรูปธรรม อะไรที่สร้างขึ้นมาคิดขึ้นมานะคะแล้วมันเป็นรูปธรรมขึ้นมาจับต้องได้เป็นเครื่องนู่นเครื่องนี่อะไรต่างๆจับต้องได้ อันนี้เราเรียกสิ่งประดิษฐ์ซึ่งสิ่งประดิษฐ์นี้ อาจจะมีมีรู้สึกว่ามีประโยชน์บ้างแต่อาจจะไม่ได้ไปค้าไปขายอะไรนะคะอาจจะเรียกสิ่งประดิษฐ์เฉยๆแต่ถ้าสิ่งประดิษฐ์นั้น เกิดประโยชน์ขึ้นมานะคะไปขายได้ไปสร้างมูลค่าไป ลดปัญหาต่างๆได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆคะวิจัยนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์มันมีความแตกต่างกันแบบนี้ แต่อย่าสนใจอะไรมากเลยนะคะสำคัญว่าเราจะทำอะไร เราจะทำอะไรทำเพื่อประโยชน์อะไร ทำแล้วมีประโยชน์ไหมอันนั้นสำคัญกว่ามันจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยหรือมีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนนะคะก็เขียนลงมาได้พี่ก็จะได้นำมาเล่ามามาตอบต่อไปสวัสดีค่ะ